บทสรุปคดีน้องชมพู่ ภาคลับลวงพราง จบหรือจอด รอกุญแจสำคัญเครื่องจับเท็จ สังคมรอคำตอบใครทำน้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชา วัย3 ขวบ แห่งบ้านกกอก เสียชีวิต แม้ตำรวจเคยออกมาบอกใกล้ได้ตัวคนร้าย ผ่านไปกว่า 9 เดือน คดียังไม่มีท่าทีจะคลี่คลายจนล่าสุด มีการนำตัวคนใกล้ชิด ไม่เว้นทั้งลุงพลป้าแต๋นเข้าเครื่องจับเท็จท่ามกลางความเคลือบแคลงสงสัยทำไมเพิ่งดำเนินการ เช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 น้องชมพู่หายตัวไปขณะอยู่กับน้องสดิ้งพี่สาว จนพ่อแม่พร้อมชาวบ้านออกตามหา กระทั่งบ่ายวันที่ 14 พฤษภาคม ยายตุ่น อายุ 70 ปี ชาวสกลนคร ไปเก็บเห็ดหาของป่า พบรองเท้าเด็กสีเขียวอยู่กลางป่านำไปสู่การค้นหา และพบศพน้องชมพู่ในสภาพเปลือยกาย เป็นจุดเริ่มเกิดตัวละครมากมายในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ อย่างกับเรียลลิตี้กกอกเดอะซีรีส์ ใครไม่ติดตามคงไม่ได้แล้ว และไม่แปลกที่จะมีเหล่ายูทูบเบอร์หลายชีวิต ลงพื้นที่ปักหลักนำเสนอเรื่องราวมากมายเพื่อเกาะกระแสความดังของลุงพล หรือนายชัยพลวิภา ซึ่งได้กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้ว แม้อีกภาพหนึ่งตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย เช่นเดียวกันกับคนใกล้ชิด น้องชมพู่อีกหลายคน ขณะที่ ผลแปรเครื่องจับเท็จ จะเป็นกุญแจดอกสำคัญอยู่ระหว่างการดำเนินการเพื่อออกมาเป็นรายงาน ทางพนักงานสอบสวนจะนำไปพิจารณาตามขั้นตอน ซึ่งจะมีหลักฐานในการออกหมายจับผู้กระทำผิดได้หรือไม่ คงต้องลุ้นต่อไป บทสรุปในคดีน้องชมพู่จะเป็นอย่างไรระหว่างจบหรือจอด จากการวิเคราะห์ของรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการของคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม มหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวกับ ทีมข่าวว่า เนื่องจากไม่ทราบในเรื่องของพยานหลักฐานทั้งหมด ทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ทางเทคโนโลยี วัตถุพยาน และพยานบุคคล ซึ่งมีความเชื่อมโยงกัน รวมทั้งเครื่องจับเท็จ แต่เชื่อว่าตำรวจพอรู้ตัวว่าผู้ต้องสงสัยคือใคร จึงนำไปสู่การเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งต้องมีหลักฐานที่มีน้ำหนักในการออกหมายจับนำไปสู่กระบวนการของศาล ที่ผ่านมาการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ FBI ของสหรัฐมีการยืนยันว่าเครื่องจับเท็จมีความแม่นยำประมาณ 99.99% หากมีการพูดโกหก เครื่องมือวิทยาศาสตร์จะตอบได้ ทั้งอัตราการเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต เหงื่อที่ออกมา และการเต้นของชีพจรเป็นต้น แต่ในแง่หลักฐาน จากเครื่องจับเท็จ ศาลไม่รับฟัง 100% จะต้องหาพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดี ตำรวจไม่เปิดเผยข้อมูลหลักฐานเหล่านี้ หรือให้ข่าวในลักษณะลับลวงพราง ใช่คือไม่ใช่ และไม่ใช่คือใช่ อย่างกรณีผอ.กอล์ฟ เคยบอกคนร้ายหนีจากพื้นที่ชายแดนแล้ว เพื่อให้คนร้ายตายใจเช่นเดียวกันกับคดีน้องชมพู่ ตำรวจได้ตีวงแคบ จนรู้ว่าคนร้ายคือใคร และต้องหาพยานหลักฐานให้มีน้ำหนัก ก่อนหน้าที่พบศพน้องชมพู่ในป่า ซึ่งรถไม่สามารถเข้าถึงได้ ต้องเป็นคนชำนาญในพื้นที่ที่เดินทางไปที่ก่อเหตุ อีกทั้งหลักฐานในที่เกิดเหตุ ถูกทำลาย ถูกเหยียบย่ำไปแล้ว จนไม่เหลือ ซึ่งในต่างประเทศมีการแผนกคดีแช่แข็ง ไม่ว่าจะเปลี่ยนตำรวจผู้รับผิดชอบไปแล้ว แต่คดีก็ยังไม่จบ ยังสามารถหาหลักฐานใหม่ภายใน 20 ปี เพราะฉะนั้น หากคดีน้องชมพู่หาพยานหลักฐานไม่ครบถ้วน และเมื่อเวลาผ่านไปอาจมีเทคโนโลยีทันสมัย จนสามารถยืนยันบุคคลก็ได้ว่า ใครคือคนร้าย จากความก้าวหน้าทางนิติวิทยาศาสตร์ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายตั้มจ่อฟ้องทนายเดชาและอัจฉริยะ ปล่อยข่าวโคมลอย คดีหมิ่นประมาท ทนายตั้มเดือดจัด โดนทนายเดชาและอัจฉริยะปล่อยข่าวโคมลอยคดีหมิ่นประมาทที่ปราจีน ทนายตั้มโดนพิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญา ทนายตั้มหรือสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวกรณีที่โดนสองทนายดัง อย่างทนายเดชาและอัจฉริยะ ปล่อยข่าวโคมลอยว่าคดีหมิ่นประมาทที่ปราจีนบุรีนั้น ทนายตั้มโดนพิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญา ทนายตั้มจึงไม่รอช้า แคปข้อความที่ทั้งสองทนายโพสต์ มาเผยแพร่พร้อมบอกว่าขยันปล่อยข่าว fake news มาทำลายผมเหลือเกินนะครับ เพราะในความเป็นจริงศาลพิพากษายกฟ้อง ยืนตามศาลชั้นต้น นั่นแปลว่า ผมไม่มีความผิด ไม่ได้กระทำผิด และเป็นผู้บริสุทธิ์ อีกทั้งทนายตั้มยังได้บอกกับทั้งสองท่านอีกว่า รอเจอกันในชั้นศาลได้เลย คุณสองคนไม่เคารพคำสั่งศาลเหรอครับ ลบตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว ผมจะดำเนินคดีคุณสองคนในข้อหา นำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ผมได้รับความเสียหายคนเข้าใจผิดมากมายจากการที่พวกคุณใส่ร้ายอายุก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ อยู่หมวดสวัสดีวันจันทร์กันแล้วจะสัมภาษณ์จะพิมพ์อะไรออกสื่อในฐานะบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคม อย่าให้คนเขาว่าเอาได้ ว่าแก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นานคดีตัวเองเป็นโจทย์แท้ๆอย่างกล้าโกหกคำโตและคดีอื่นๆที่เล่นใหญ่จะขนาดไหนอยากให้ประชาชนคิดเอาเองครับแล้วเจอกัน ในศาล รอบนี้กราบตีนผมก็ไม่ยอมครับท่านที่อยากรู้ความจริงติดตามไลฟ์สดเรื่องนี้ทาง YouTube ช่องทนายตั้มสิทธาเวลานี้ได้เลยครับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่อัจฉริยะพาปิ๋มซีโฟพบตำรวจให้ปากคำปมชาลุงพลโฆษณาเกินจริง อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพาปิ๋มซีโฟพบตำรวจในฐานะพยานหลังเคยร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ชาลุงพลรับตกใจมากเมื่อคลิปของพรีเซนเตอร์อีกรายอวดอ้างสรรพคุณแก้โควิดมะเร็ง เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 64 ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือ บก.ปคบ.คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพานางสาวสุภรดารินรดามณีอายุ 48 ปีหรือปิ๋มซีโฟเข้าพบ พันตำรวจเอกเนติวงกุลาบผู้กำกับการ 4 บก.ปคบ.และพนักงานสอบสวน กก. 4 บก.ปคบ.ในฐานะพยานหลังเมื่อวานนี้ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อผบก.ปคบ.ให้ดำเนินคดีกับเจ้าของชามาดี้พีชและนายชัยพลวิภากับพวกในฐานความผิดมาตรา 40 และ 41 พรบ.อาหารและยา นางสาว สุภรดากล่าวว่า วันนี้เข้ามาเป็นพยานในประเด็นที่ตัวเองเคยร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ เคยได้อ่านสรรพคุณของชาดังกล่าวในครั้งแรกระบุช่วยในเรื่องของการขับถ่ายทั่วไปพร้อมยืนยันว่าตนบอกต่อสรรพคุณตามที่ตัวเองทดลองและเห็นผลนั่นคือ เรื่องการล้างลำไส้และขับถ่ายดีขึ้นเท่านั้นแต่ยอมรับว่าตกใจเมื่อเห็นคลิป และทราบว่าพรีเซนเตอร์อีกคนระบุสรรพคุณชาว่า สามารถแก้ไวรัสโควิด -19 รวมถึงโรคมะเร็งได้ ทั้งนี้ยอมรับว่าขณะรับงานพรีเซนเตอร์นั้น เพื่อให้สินค้า และชื่อแบรนด์เป็นที่รู้จัก ตนได้ร่วมกิจกรรมหลายอย่างกับแบรนด์สินค้า รวมถึงพรีเซนเตอร์ชายอีกคนร่วม 2 เดือน จนแบรนด์เป็นที่รู้จักแล้ว จึงได้ยุติบทบาทเป็นพรีเซนเตอร์ ช่วงปลายปี แล้วทั้งนี้ ไม่อยากเป็นคู่กรณีกับใคร แต่ยืนยันว่ามาในฐานะพยานเท่านั้น และขอพูดเพียงประเด็นตนเท่านั้น ซึ่งข่าวก่อนหน้านี้ ร้องเอาผิดลุงพลอวดอ้างสรรพคุณชารักษาโควิดได้ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ร้องเอาผิดลุงพล ที่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับชายี่ห้อหนึ่ง และมีการโฆษณาสรรพคุณสินค้าเกินจริง ว่าสามารถป้องกันโควิด -19 และรักษามะเร็งได้ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำหลักฐานเป็นเอกสารจากเพจ Facebook ชายี่ห้อหนึ่ง ที่มีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล เป็นพรีเซนเตอร์ไปแจ้งความกับตำรวจ ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.ให้เอาผิดกับนายชัยพล และพวกที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ในความผิดตามพรบ.อาหารและยา และพรบ.คอมพิวเตอร์กรณีนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ นายอัจฉริยะกล่าวว่า มีการโฆษณาสรรพคุณชาดังกล่าวสามารถรักษาโควิด -19 รักษาโรคมะเร็ง และสามารถลดไขมันได้ ซึ่งเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ไปบริโภคแล้ว ไม่เป็นไปตามที่กล่าวอ้าง รวมถึงเมื่อตรวจสอบ การจดทะเบียนกับอย.แล้ว ไม่พบว่ามีชื่อชาลุงพลจดทะเบียนในระบบ แต่ในการโฆษณากลับใช้ชื่อชาลุงพล จึงถือว่าเป็นการโฆษณาเท็จ นายอัจฉริยะยังย้ำอีกว่าการแจ้งความในครั้งนี้ไม่ได้จงใจกลั่นแกล้ง แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นคู่กรณีขัดแย้งกันในเรื่องของคดีน้องชมพู่มาก่อนก็ตาม ในส่วนของตำรวจบอกว่าหลังจากนี้จะตรวจสอบไปยังอย.ว่าข้อมูลเป็นไปตามที่มีการร้องเรียนหรือไม่ หากพบว่ากระทำผิดก็จะออกหมายเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป